นี่ก็คือนมที่พี่ทำเองนะคะทุกคน เขาข้นมากเลยค่ะ มาชมวิธีทำกันนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนพบกับจินา sarina mm ค่ะ เริ่มด้วยการใส่นมเข้าไป สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครึ่งถ้วย ด้วยความที่ขนมหวานไทยเขาจะใช้ใบเตยช่วยเรื่องกลิ่นและใช้เกลือเล็กน้อยให้รสชาติกลมกล่อม พี่ก็เลยจัดใส่เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ พี่ไม่ได้คนตลอดเวลาเพราะพี่ทำโรตีพลางๆด้วยนะคะ พอว่าคนดีแล้วก็ใส่เนยเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนที่พี่มาเยอรมันใหม่ๆเนี่ยเมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะ พี่ติดนมข้นหวานจากเมืองไทยมากๆ เวลากินโรตีหรือไม่ก็ชาเย็นชาร้อน กาแฟเนี่ยพี่มักจะใส่นมข้นหวานเข้าไปตลอดเวลาเลยนะคะ แต่พี่ก็พอมาอยู่ที่นี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อนมข้นหวานได้จากไหน เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันเขาจะไม่มี นมข้นหวานนะคะ มีแต่นมสด ซึ่งตรงกันข้ามกับเมืองไทยเลยที่มีนมข้นหวานมากกว่านมสดนะคะ พี่ก็เลยดูใน YouTube แล้วก็ทำ แต่ว่าตอนนั้นพี่ทำไม่สำเร็จ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนทำ YouTube ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ เขาเลยจะไม่ค่อยบอกปริมาณวัตถุดิบละเอียดเหมือนสมัยนี้ วันนี้นะคะทุกคนโชคดีมากที่พี่ทำนมข้นหวานได้สำเร็จแล้ว ก็ต้องขอบคุณรายการไทย พี บี เอส ที่นำเสนอการทำอาหารในรายการกินอยู่คือทุกอย่างเป็นเรื่องที่เราทำได้นะคะทุกคน ไม่เชื่อก็ลองทำตามดูนะคะ ตอนนั้นพี่ก็ถอดใจแล้วนะคะทุกคนว่าพี่จะไม่ทำนมข้นหวานกินเองแล้ว เพราะว่าทำแล้วทำอีกก็ทำไม่สำเร็จ ไปซื้อเขามากินง่ายกว่าก็เลยหยุดไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาโหมดปัจจุบันกันต่อดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าได้ที่กันหรือยัง จะว่าไปแล้วก็ใช้เวลาในการคนพอสมควรอยู่นะคะ ทดลองดูนะคะว่าได้หรือยัง ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะทุกคน เขาข้นแล้วนะคะ เรามาเทใส่ภาชนะกันดีกว่า อันนี้พี่จะใช้จิ้มโรตีจานา ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ